เฮ้ยปาด เฮ้ย สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพี่น้องพ่อกับช่องโจคำโปม
บ
Channel อีกคือเก่านะครับเนาะ นี่ครับผมมื้อนี้เมนูตำ ตำเท้า
ตำตีนไก่นี่แหละครับ ตำซุปเปอร์ครับตำซุปเปอร์
<laughs> ตำซุปเปอร์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวทำมาเบิ่งกันครับผมว่าการตำของโจ้คำโป่มสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ แล้วก็เอาไปใส่กันถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดกินเนาะครับผมมื้อนี้บรรยากาศงามๆเลยกับเชฟแอดคาราเมาคือเก่า
เช่นเดิมครับเช่นเดิมครับ
ครับผม เอามาเบิ่งตอนกินกันไอ้บ่แม่น <laughs> วิธีการเฮ็ด
ขั้นตอนการตำครับ
ครับผมครับผม
เอามาเลยมาเลยครับมาเลย
ครับผมพี่น้องบรรยากาศดีๆเนาะครับเนาะข้างริมปาวเนาะครับผมเอาได้เวลาตำแล้วครับผมอันดับแรกใส่หยังเนี่ยเชฟ
ถามเชฟโจตัวเนาะ
<laughs> เอาเดี๋ยวสิบอกสูตรครับผมอันดับแรกเอาเอาเกียร์ลงก่อนครับ เกียร์ลงก่อนเนาะครับเนาะอุ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีแต่ว่า เชฟแอดกระเมาเป็นผู้ลงมือทำเนาะครับผม บัดนี้ก็พริกลงตำเลยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยพวกนะอุ้ย เบิ่งเอาครับพวกนะ ไปเฮ็ดกินกันได้เด้อครับเด้อเอาครับบัด ใส่เขียเพื่อบ่ให้มันหยาบ ย่ำตำบักพริกเนาะ
ครับผม
แม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ ผู้ตำหยาบก็พริกอีกครับ
เสียงกกไหมพี่น้องสนั่นหวั่นไหว ครับผม เอาละครับพี่น้อง ตำบักพริกแหลกแล้วเนาะครับเนาะเอาต่อไปบักเขียเลียนเลยคุณ <laughs> เขียเลียนแล้วก็บีบบักนาวลงเลยครับผม โอ้ย่านคำกวนแสงสิพอดีพี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับโอ้ มีเท่าใดใส่เท่านั้นครับบักนาว <laughs> นี่ครับผมสูตรโจ้คำโป่มเนาะครับเนาะพวดนะดึกบึมลงรถ เอาบัดนี้น้ำตาลครับผม
ตามเนาะ
น้ำตาลโอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย มักหวานก็ใส่หวานเด้อ พี่น้องพวดนะบึมเลยนี่แน่ <laughs> เอาครับผมผงชูรสครับผมไว้เบิ่งยี่ห้อดอก
ใส่จักหน่อยเนาะ
ใส่จักน้อยหนึ่งครับผมโอ
พอพอ้
ยเดี๋ยวหัวล้นครับ บาดนี้ครับผมปลาแดกครับบัดนี้ ใส่ลงจักห้าสิบขวดรถ <laughs> ใส่ลงหลายเลยเชฟ นั่นแหละครับโอ้ยบีบลงเครื่องขวดเลย เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ อยากไปเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดเนาะครับเนาะ เออ เฮ้ยหอมห่วยๆเอาบัดนี้โคเล่แล้วครับบัดนี้ กันบ่พอยังใส่ที่หลังปลาแดกโอ้ย อ่าบรรยากาศดีๆครับพี่น้องบรรยากาศริมป่าเนาะครับเนาะ อ่า โอ้หอมห่วยๆชิมมึงครับ เป็นยังไง <laughs> เข้มมาบอกแง่งๆ <laughs> เอาน้ำเปล่ามาใส่เดี๋ยวใส่อันนี้ลงสิพอดีครับผม
ครับผมครับ
ใส่กับปุ่นกับตีนไก่ลงไปอ้าวบัดนี้เชฟจัดการเลยไปอีกของเฮาไปใส่ กับปุ่นครับผม โอ้
ใส่จักหน่อยเนาะ
เอาตามใจชอบเลยครับนั่นล่ะครับ อือ เดี๋ยวยังกินกับ <laughs> แก้มยัง <laughs> นี่ครับผมตีนไก่ใบบัวพี่น้องเอ้ย เอาละครับได้เวลายั่วแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ มึงเอาเด้อครับพี่น้องโอ้ย คนนะครับ โอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง เนี่ยครับผมโอ้ย ยังไงเชฟ
แจ๋ว
แจ๋วเล่นมา
ครับผม
<laughs> ชิมเดียวพ่อ
ทีเดียวพอเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งตอนกินกันครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องพ่อครับ Joeคำโป่ม Channel คือเก่าเนาะครับผมมื้อนี้ตำตีนครับผม
อยากกินตีนครับอยากกินตีน ตีนไก่ครับตีนไก่
กินไก่ว่าติ
ครับผม
โอ้สายแรงก็มาบาดนี้
รถไทยพี่ไทยน้องคนซื้อดอก เป็นทางเที่ยวเข้าเจ้า
ครับผม
เนาะ
เอาเดี๋ยว อ่าก่อนสิกินกับคารวะ พี่น้องแน่บาทแน่เนาะครับผมด้วยน้ำน้ำขิง
เอา เอาแซ่บๆนัวๆครับนะ
<laughs> อันใดบ่ดีก็อย่าไป เอ่อเอาเด้อเด็กหน่อยเด้อ เอาแยกเดียว
โอ้น้ำเก๊กฮวยมาแซ่บคักเลย
แก่เข้าครับพี่น้อง
ครับผม มาครับกับบรรยากาศดีๆเวลาแล้ว
โอ้ มาบาดนี้ โอ้
ครับให้อะไร
ตีนกับตีนใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่ครับผม
โอ้ฝูงบินต่ำ นี่แน่จักหน่อยล่ะ
อืมคือบอกครับพี่น้อง คือว่า ต้มตีนนี่ ก่อนจังมาตำบ่แม่นเอาตีนดิบมาตำนะครับ
อืม ต้มมันเปื่อยหมดแล้วเนาะ
อืม
ได้ครับได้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 
อืม หัว อืม
บดได้กับบดครับ
นี่ครับบรรยากาศอยู่เปล่าอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
อืม งับขอไก่กันน้ำก็ส่งไก่เถอะดอก
อืม
คำมาโปรแบบไทยพี่ไทยน้องคนได้คำนะ
ครับผมได้ขอบคุณ โอ้ไม่ธรรมดาเลย แซ่บ
อืม แบบดีเด้พี่น้อง
มีแคบหมูมาเสริม นะครับผม
มาเลยครับเด้อแฟนเพจ
เพื่อ
หาของหาน้ำมากินน้ำกัน
อืม ได้กัน บอกเลยได้กัน เดี๋ยวสิมีเพลงออกมาใหม่เด้อครับเด้อเพลงคัฟเวอร์ เสียงามเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะพี่น้องเด้อ กะบ่แม่นใครใหญ่กะฝากติดตามแน่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ช่องน้องใหม่เนาะครับผม มีมาให้เบิ่งปลาไป แอดคาราเมานี่ก็ เป็นนักร้องของอิหยังของอาหารมาก่อน
นักร้อง เอ บี มาก่อนครับ
<laughs> อืม
แล้วก็สมัยเป็นเบ้าแล้วครับ เรื่องใดก็ขอให้ฝากติดตามนำนี้นะครับเด้อ
อืม
ทางเพจโจ้คำโป่มเพิ่นนี่ละ
อืม อ่ะ
ใครก็ให้อยากบอกชื่อเสียงเรียงนามอยู่ดอกใคร ใครยังก่อนเฮ้อ
อัปปีเรคคอร์ด <laughs> เฮ็ดไปตามกันเยิ่มล่ะพี่น้อง กับเอ่อเบิ่งได้กับเบิ่งกับจะด่ากันตัวเนาะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวอันไหนบ่ดีสิเอาไปปรับปรุงแก้ไขเนาะครับพี่น้อง
ก็อยากให้คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาหลายๆเลย
<laughs>
ครับเด้อ
เอาจังซี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวแต่แซ่บอีหลีครับผมเดี๋ยวคลิปมันสิยาวแล้วก็มันค่ำค่ำแล้ว
ครับ
เนาะครับเนาะ จังใดก็ฝาก YouTube ก็มีในช่อง โจกุมภาวาแล้วก็ เพจก็โจคำโป่ม Channel เดี๋ยวมีหยังสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้
สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ